กรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีหน่วยงานรับผิดชอบด้านแมลงเศรษฐกิจทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ผลักดันการพัฒนาอุตสาหกรรมการเลี้ยงผึ้งของประเทศไทย ส่งผลทำให้ปัจจุบันประเทศไทยมีเกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งจำนวน สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้า ราย เป็นรายได้หมุนเวียนให้แก่เกษตรกรกว่า สองพัน ล้านบาท มีปริมาณผลผลิตน้ำผึ้งสูงเป็นอันดับสองของอาเซียน และเป็นอันดับที่ สามสิบหก ของโลก
กรมส่งเสริมการเกษตรเรามีหน้าที่ส่วนหนึ่งนะครับนอกจากจะดูแลพี่น้องเกษตรกรดูแลพืชแล้วนะครับเรื่องของแมลงเศรษฐกิจกรมส่งเสริมการเกษตรก็รับผิดชอบด้วยนะครับทั้งในเรื่องของผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรงชันโรงจิ้งหรีดและรวมถึงครั่งด้วยนะครับจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อที่จะให้ พี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงพี่น้องเกษตรกรได้ตระหนักถึงความสำคัญของผึ้งครับสำหรับในเรื่องของผึ้งแล้วนะครับเรามีศูนย์ปฏิบัติการอยู่ทั่วประเทศครับเป็นการให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรรวมถึงการที่จะแนะนำส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีความสนใจอยากจะเลี้ยงผึ้งนะครับก็มาศึกษาศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ได้ครับเรามีในเรื่องของการที่จะให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรวบรวมพันธุ์การขยายพันธุ์แล้วก็ในเรื่องของการ ให้ความรู้ในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นในการที่จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับผึ้งรวมถึงการแปรรูปต่างๆนะครับหากว่า พี่น้องเกษตรกรนะครับหรือประชาชนทั่วไปอยากจะศึกษาหาความรู้ในเรื่องของผึ้งนะครับตั้งแต่เริ่มของการเลี้ยงนะครับการที่จะดูแลรักษาผึ้งรวมถึง เมื่อได้น้ำผึ้งแล้วเราจะแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าได้อย่างไรนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับให้มา เยี่ยมชมนะครับเพราะว่า ทุกแห่งเราเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ทั้งนี้องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันผึ้งโลก ซึ่งในปีนี้กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดงานขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ ห้า ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนผึ้งร่มไทร อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้ธีมงาน คุณค่าของผึ้งต่อมวลมนุษยชาติ เพื่อให้เกษตรกรและบุคคลทั่วไปได้รับรู้ถึงคุณค่าความสำคัญและประโยชน์ของผึ้งและแมลงช่วยผสมเกสรตระหนักถึงการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและเหมาะสม ให้เกิดการอนุรักษ์ผึ้งและแมลงช่วยผสมเกสร ตลอดจนส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตน้ำผึ้งคุณภาพดี ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนำไปสู่การเชื่อมโยงเครือข่ายการผลิตการตลาด และประชาสัมพันธ์ให้รับรู้ถึงประโยชน์ และบทบาทของผลิตภัณฑ์จากผึ้ง นำไปสู่การต่อยอดเป็นธุรกิจชุมชนต่อไป เกษตรกรสามารถติดตามข่าวสารและสาระความรู้ทางด้านเกษตรกรรมได้ทาง Facebook กรมส่งเสริมการเกษตร